สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับทักทายสบายดีขณะนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาตรง ของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับ วันนี้เราทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับก็จะมี ญาติผู้ใหญ่ ญาติพี่น้อง เพิ่นมาตุ่มมาโฮมครับมาเฮ็ดบุญขึ้นบ้านใหม่นำ วันนี้เราทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับพิกัดก็บ้านคำโคกสูง ตำบลคำโคกสูง อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ ก็จะมีญาติญาติญาติผู้ใหญ่นะครับ พร้อมหน้าพร้อมตาวันนี้ มาร่วมแสดงความยินดี กับคุณโสภา SAIYAWAN หรือคุณซูซาน วันนี้พ่อกับแม่ก็ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ลูก ทั้งสองคนที่อยู่เกาหลีนะครับ มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต สร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำบุญขึ้นบ้าน ใหม่ให้กับลูกนะครับคุณกิติเกตเคาะ และคุณ เบญจวรรณอายินะครับ ก่อนจะขึ้นบ้านเราก็จะมีพิธี ทักษิณาวัตรรอบบ้านนะครับ โดยการถือเครื่องนอน สิ่งของเครื่องใช้ที่ใช้ภายในบ้านนะครับรอบบ้านแล้วก็ อธิษฐาน ให้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับอยู่แล้วร่ำรวย วันนี้เราจะรวยครับเพราะว่าแม่ใหญ่รวยมาแล้ว พ่อใหญ่ดีก็มาครับบ้านนี้อยู่แล้วดีแล้วก็รวยด้วย <laughs> อยู่ดีมีสุข อันนี้พ่อพราหมณ์นะครับเสื้อขาวสะพายย่าม เป็นพ่อพราหมณ์เราจะมีพิธีทางพราหมณ์นะครับ เป็นพิธีของอีสานเรานะครับ
ยายเจ้าสมันหาลากขาขึ้นเฮียนไหมมาถือขันดอกไม้
อ่า
เจ้ามาขายถือขันดอกไม้ขึ้นเฮียน
สักครู่สักครู่
มันเป็นตะคำตะคุณไว้เป็นตะชุ่มใจเย็นเป็นตะร่ำตะรวยเนาะ หลาย ปล่อยขามาใส่ก็หลายหมูหมาเป็ดไก่ก็มี แหลูกท้องมองลูกครัวก็ได้มาเหมือน ตรวจเบิ่งโดน
อันนี้เป็นประเพณีทางอีสานของเรานะครับ การขอขึ้นบ้านใหม่ มีการโปรยเงินนะครับ โปรยเงินให้กับผู้มาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการทำทานนะครับ ทำบุญ เงินเราก็จะห่อไว้ด้วย สวยงามนะครับ
ถ่ายภาพ ถ่ายภาพ
เดี๋ยวเก็บเงินกันนะครับ